ใจจ๋ามาเจียมหน่อย
สวัสดีทุกคนเรามากันที่งานแกลเลอรี่น้องหุ่น เรามาดูกันว่าวันนี้ที่งานมันจะ มีรูปน้องน่ารักน่ารักแค่ไหนนะครับ ไปกันบ๊ายบาย
I'll be your U20 babe. 내 기억 속에 머물게. 언제든 내가 보고 싶을 때 baby 올릴 수 있게 언제가 됐던 I'll be your man. I'll be the one to take.
3 hours later.
ทุกคนเรามาฮันไดโดมอีกแล้ว
ถามว่า มาทำอะไร
โอ้เรามาอยู่ที่ SEONHOLAND
แฟนน้องเยอะเหมือนกัน นี่คือ power ของเด็กอายุ16
ตอนนี้เราอยู่ที่งาน fan meeting น้อง seonho หรือ SEONHOLAND นะครับคืองาน fan meet ครั้งแรกของเราที่เรามาเราไปแต่คอนตลอดเลย ผู้ร่วมทีมของเราเด้อน้องปอแป้งอีกแล้ว การมา produce ก็ต้องมีปอแป้ง <laughs> ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่ชายที่ซื้อบัตรให้ค่ะ
ขอบคุณพี่ชายที่ซื้อบัตรให้ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศของงานXmas Party SEONHOLAND มาฝากแล้วกันนะ โอเค
ก็หันไปดูจอกันนะคะ
ก็ไปดูจอ
ดูจอกันนะคะน่ารักมากเลย
จำชื่องานไม่ได้ โอเค เดี๋ยวดูงานนะ
หวานใจจ๋า
ใจจ๋า
มาหาเจี๊ยบหน่อย มาหาเจี๊ยบหน่อย
มาเจียมหน่อย
멈출 수 없는 기억 속에 yeah.
จบ fan meeting เรียบร้อยแล้วครับของคุณ seonho เป็นความรู้สึกหลังงานหน่อยครับ
เด็กคนนี้อยู่เป็นอนาคตไกลมาอยู่บ้านพี่ไหมลูก
อารีขับสั้นๆนะครับว่าน้องอยู่เป็นนะครับ นี่คือ fan meeting ครั้งแรกของเรา ซึ่งเราไม่เคยมา fan meeting เลย
โอ้ครั้งที่2 3 4ของเราแล้วแต่ไม่ใช่คนนี้
เออมันให้ความรู้สึกดี
เอ้ยน้องดีน้องดีน้องดีจริง
มันดีมากจริง fan meeting ก็ คนละ feel กับคอนอะเนาะเออปกติเราก็ไปคอนอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเราทั้งวันเนี้ยเราไปติ่งอย่างเดียวเลย ตอนเช้าเราก็ไปดูนิทรรศการ Jihoon ใช่ปะ ตอนเย็นกลับมาก็ไปดู
เดี๋ยว
seonho
ตอนดู seonho แอบประมูลรูป Jihoon ด้วยนะคะ เกลียดมาก
เราก็ต้องทำทุกอย่างให้มัน ลงเราต้องทำทุกอย่างให้มันแบบว่าลงตัวใช่ป่ะเออทั้งสองอย่าง นอกจากเราให้เราดูมีใช่ป่ะแล้วเราก็ กดซื้อรูป Jihoon ใช่ป่ะเราก็ ยังคุยเรื่องบัตร LazCon กับน้องเราที่เป็นคนเกาหลีด้วย
เกลียดจริงๆเลย
คือเราทำทั้งหมด3อย่าง ในคราเดียวกันทุกคนเราก็ไม่รู้ว่า เราจะได้รูปไหมแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราอ่ะจะได้ไป LazCon ไหมมีต้องฝากความหวังเอาไว้ให้กับน้องเราคือน้องเราอ่ะคิวอ่ะถ้าใครดูคลิปกันก่อนก็จะเห็นที่มันมาเกาหลีอ่ะเออนะน้องเรามันจะกดเราจะให้มันกดให้มาดูกันว่าเราจะได้ไป LazCon ไหมทุกคน